ถึงตัวนี้
ตัดออกจากนี้
คุณไม่ไปเอาสัตว์เออใส่
เครื่อง
อันนั้นก็สิบ่สามบ่ เอากรีดเบิ่งก่อน
ทางก็กระเทือนนี่ก็ได้
อืม คันบ่เครื่องเลยเครื่องแล้วก็
ปาดเปียก็ได้นะอืม
อ่ามันมาคืนไปข้างที่
โอ้
เจ้าป่าหลุดพอ
อืมกินไม่ได้
เอาใส่ถุงแล้วก็ลงมัดไว้ มัดปากก่อน เอาเอาใส่ถุงก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
ใส่ลงไปไกลๆมันเห็นดังถุงไปเลย
เทียบ
เอาใส่
อ๋อ
เอาทั้งเอา
ทำ
เอาถุงมือมาใส่เลย อันนี้มันเกินเนี่ยมันเกินหน่อย มันพอมันลองมันบอกหน่อย
แค่นี้ อืมอืม
แห้งจ้ะ
แค่ไม่รู้
ยาวก็ดี มันหุ่นนะมันใจยาวเลยมันสิบ่ยาว มันตายเลย
แต่เกี่ยว
เอาค่ะ
คือเกี่ยวภาษาที่แห้งดี
เอามา ก็กระเทือนถุง
หูเดียวใช่
เอาทางนี้ลง ทางที่เดียวทางนั้นสุด
ต้องใส่แบบยาวนี่
เอาทางนั้นลง เออ เหนียว
เหมือนนั่งใน
แต่ลูกมันก็อ่อนเลยที่เหลือก็ได้
จะไปขายถุงละเท่าใดบัดนี้
ยี่สิบสามสิบแล้วแต่ สามสิบสี่สิบแล้วแต่ใส่มัน มีหลายราคา
กี่คน
ขี่เหมือน อืม
แล้วแต่พ่อใหญ่เพิ่นเลาสิขายบ่
แม่น
<laughs>
บ่ถือใจอีกต่างหากมัดให้ละ
แล้วแต่พ่อใหญ่เลาสิขาย
จะมัดให้เลยลืมเอา
<laughs> นี่บ่คือเนาะ
ย่ำไปหอยได้รถมัน สั่น
จะเอาน้ำมันไปนำบ่
ไปมารวดได้แมนไปหมดตัวแนว
เอาไปเท เอาไปเทเอามาเอามาเทเอาไปซองแบบ
นี่สองเดือนนี่คือสองเดือน
ของลูกค้า
ไว้เรียกก้อนในก้อนก็
บ่ถูกใจ
เอาอันซุมนั้นมันก็ได้อยู่ดอกเจ้าก็ได้
บ่ถูกใจเนาะ
เอา
หอยได้หน่อยได้มัน เบิดเนี่ย
เอาเอาเอาขวดใหญ่ไปนำ เอาขวดใหญ่ไปนำโหลดขวดหนึ่งแล้วก็แบนทองแบน
แบบเต็มรถ เรียกได้ยังเอารถ คือขนมมันนี่ยังขนมเล่นไม่เป็นนั่นกิน
ขนมฮังเผิง
บัว ขนมมัน
ขนมหยัง
ขวบ ขวบเขานั่นไหม เอาเรียกเปียไหม
ขนมอิหยังวะ ข้าวทอดนั่นบ่
อืม มันมันซุ่มกลุ่มกลมไม่ซุ่มเปียๆได้จี
ขนมอิหยังคือเป็นแบนๆ
อืม โอ้ หา
อันนี้ซุ่มไหนมั่งเลย เขาสิว่าด่างไม่ด่างไม่ได้เรื่อง
โอ้
แบบว่าน้ำก่อนยังอยู่
ว้า
ยัง
นี่
นี่น้ำสำเร็จเลย
อืมแต่บ่หลายอันนี้อันนี้หลายอันนี้หนักตึงเลย
ลูกอมเดียวนึงเจ้
โอ้อันนี้น้ำมันเตี๋ย ป๊าดน้ำผึ้งแท้เลยนะเนี่ย สดๆแท้ๆจากหังเลย
แต่ก็หนีผ้าไปโอ้โห
ป๊าด อันนี้เขาจะบีบวะเนี่ย
แค่มันจะบีบบ่บีบ
บีบด้วยขวดนั่นดิบีบแล้วก็ใส่ใส่ขวด
อ้า
อันนี้บีบแล้วใส่ขวด อันนี้อันนี้ขายเป็นแบบนี้เลยบ่ขายเป็น
บ่ถ้าบีบ
หางยังสีบ่
บีบเพื่อกัน
อันนี้ก็บีบคือกันบ่
บีบหน่อยหน่อย
โอ้ล่อบีบคือกัน
ถ้าพูด
นะถุงนี่ ลองลอง
ตั้งนี่ เห็นหูบ่
อืม
เท่าไหร่
อ๋อเกือบสามกิโลเด้อ
อืมใส่
มาสองหกหนึ่ง มีต้นเดียวกันมีน้ำอยู่
อ่า
แต่อันนี้บ่มีน้ำมันนั่นมีน้ำอยู่
สี่โลสี่
ไหนพอเต็มหมดท่านมาเต็มหมดท่าน
อันนี้
ปาดออกหลาย
สองโลเก้า
อันนี้มีน้ำหัวมัน
โอ้ดูว่าฝ่าที่มันเต็มหมด
หัวมีน้ำ
ปาดถูเอาตัวนั้นอันรู้เอาตัวนั้น
อ่าอันนั้นมันบ่ค่อยมีน้ำ
เอาว่าตัวนั้น
โลขีด
โอ้โลขีด
มันหอกปวดแต่ข้างหลัง
แต่ว่าอันอันนี้มันใหญ่เนาะแต่มันไม่ค่อยมีน้ำ
เบา
มันเรามันเริ่มถอดแล้ว
อืม สงสัยมันกินหมดแล้ว
เย่ไหม
ว้าตัวนี้ไหม
เอาล้างมือก่อน
โอ้ อันนี้คั่นแล้วอันนี้สองสองอันนี้คั่น
ขันจากอันนี้
คั่นแล้ว
ขันจากข้าง
เขาเอิ้นว่าอัน อันนี้หัวแท้เลยบ่
ก็
มันมีสองแบบบ่
เราแบบว่าจะอย่าง
แบบเดียวแน่นอน
เอาแบบเดียวบ่
กับแบบเดียวกับขันจากอันนี้เป็นไม้
<laughs>
ขนาดท่านได้คันน้ำ
กับบีบออกจาก อันนี้แหละบีบออกจากอันนี้แล้วมันไปใส่ขวดจังสิ
อ๋อ เขาต้องแบ่งเป็นอันหน่อยน้ำติ
ไม่เสียเดี๋ยวเขานะ
นี่เด้ของแท้เด้นี่ของแท้เด้นี่นี่
ไม่เอาไทยโตมันไตโตมันไตอยู่นี่
เนี่ยหังมันเนี่ย นี่ตัวมันน่ะนอนอยู่นี่ นี่ไข่มัน
ได้ถุงแบบนี้
ไตงงๆอยู่
นี่เอานี่ นี่ ยังบ่ตายเด้อนี่ยังบ่ตายนี่
ไปเถอะ
ยังดิ้นได้อยู่
นี่ซ้ำอันนี้เดียวไหม
เดี๋ยว
อันนี้ขวดแบนเท่าใด
สองร้อย ขอใหญ่สี่ร้อย
ขวดใหญ่สี่ร้อยขวดแบนสองร้อย รับประกันว่าผึ่งแท้เลย พุ่นน่ะคันบ่เสียนี่สิแถมโตนไปนำ โตนก็มี
ไม่เสียแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกันทันแล้ว
อืม คันบ่เสียก็ขี่รถไปเอาน้ำกันบัดนี้
น้ำกันไป
พอ เออมันไตอันนี้มันอย่างนี้
อันนี้ได้พวกคืนโง่
ก็
ยังสายขาด
ไกลกันเราได้มันอันนี้อะไรก่อนนะ
เหลือไปบ่
ที่เขา
อันนี้อะไรก่อน
เหลืออยู่เรื่อยไม่ปวดเลย
ก็พ่อเนี่ยหอดอันนี้ก็พ่อ
สั้นไม่
พ่อพ่อ
บ่ต้องย้านว่าบ่ทอกัน เป๊ะอีหลี
อยากที่ว่า
ขวดใหญ่ เอาขวดใหญ่ไปนำบ่นี่
เอาไปเอาอันนี้มันก็หมุนไปเลยมันก็เป็นดุล
อาดนี่
สลับกันด้วย
แล้วก็ตามัน
ของแท้เด้อนี่ของแท้
มันงดหนังปากจะเป็น
อย่างนั้น
อืม
ที่แหลมมันนอน
อันนี้รถขายรถขายของ
นอนมาไป
มาอะไรจะไปใส่มันทำ
ขายของพ่อใหญ่เนาะ
เอาไปกัน คนละของหมดไม่เสียไม่ปาก เอาไปให้
จักรยานห่างแล้วนะ จักรยานหาเงิน
การการไปก่อน ทำเดียว
ถือคนนี้ไม่ก็จิ
ต้นมากัน
โอ้ยอย่าไปขอแบบนั้นนั่นน่ะเขาก็เห็นเราแบบนั้น เอาเอาไปใส่ เอาเอาไปใส่ในอันกระตา เนามันเป็นยังไงนี่ค่ะบ่คมบ่อยู่
ระวังจักรยานล้มเด้อเจ้าใส่หลายนะบรรทุกหลายนะ
เจ้าเอาไอ้ปูใส่หลังหันบ่
อืม
อันนี้หอยไว้นี่ติ
อืม
จับไว้ด้วย
อุ้ยมันบ่หล่นเนาะ
ไม่ไปว่ามันแหงอยู่ซื่อๆแหงมักหล่มอยู่
<laughs>
ก็ได้เอาเอาบรรจุใส่หมดแล้วให้เขาใส่
อาจจะก็ไปแจกถุง
รถปุ่มพ่วงจักรยาน
รถพุ่มพวง <laughs>
ที่จริงค่ะค่ะมีมีน้ำหอย
จักรยานปุ่มพ่วง
อืม
ออกมาข้างๆ
จักรยานพุ่มพวงจักหน่อยก็มีผักเด้มีผักกาดมีผักนั่นมีผักนี่ใส่เด้
มีน้ำหอยค่ะมีน้ำหอยออกมาข้างๆ
อืม มันบ่มันบ่ได้แบบว่าหลายถุงเนาะ มันหลายเอ็ดคันปูหลายถุงนี่ก็สิเฮ็ดเป็นพุ่มพวง เอ้านี่เด้มันมีรังมีรังผึ้งอยู่เด้
นี่อยู่มันมองไปหอยข้างหลัง
เอารังผึ้งมาใส่
มันถึงมาหอย
บ่
เออ
ได้แน่
สิเฮ็ดจั่งใดเอาใส่ตะแกรงได้บ่
หมดได้แต่เกียงว่าแม่น
มันสิมน
เลี้ยงว่างใส่ตะเกียง
ใส่ตะแกรงแหม
เอาเนี่ยมาห่อแม่มันสิมน
ห้องดอกทับกันทับกันไว้ด้วย
ตะเกียงพอลูกขอได้ตะเกียงเอาหนึ่งหอย
ใส่ตะเกียงก็ได้
อืมว่างไว้ก่อน
เอาหนึ่งหอยดิล่ะอากาศคนเห็นสิดิ
ที่หัวขึ้นเก่าๆลงก่อน
เอาไปมา
จั่งซี้น่ะ
บ่อยู่ดอก
เออเนาะนี่คือเลยเด้คือรถพุ่มพวงได้จั่งซี้น่ะ
เออ แต่กันเฮียฝ่ายครับทางก็บ่เห็น
<laughs>
คันมันสิเอาไปก็เอาไปทั่วรถ
ไม่เอา
เดี๋ยวก็เอา
รถพุ่มพวงพ่อใหญ่
ตัดสินใจมา
คันว่าบ่เอาสิ ให้ใส่ถุงให้พ่ออยู่
มั่ว
บ่เอา
เอาถุงมาใส่ถุง
เอาใส่ถุงไปโอ้โหโตมาสอง หันหาสิบบาทแค่แค่
มันก็บ่เห็นเนาะมัน
โอ้เขาสอง
สลับกัน เดี๋ยวเราก็มาจัดใหม่กันเราจัดบ่ถูกใจแล้ว จับบ่ใจจักรยานไว้แน่น่ะ
พ่อใหญ่เบิ่งดูบัดนี้ ถูกใจไปรถพุ่มพวงน่ะ
ไม่เห็นอยู่
ต้องเอานี่หอยนี่มันมีร่องคุณ
แน่
มันมันจัง
เอาไม่ฉัน
เอา
มันจังมันจังอันนั้นมันจังอันอันนั้นมันเก่งกันมันจะแตก
จัดใหม่ซั่นน่ะ
น่ะหมดแล้ว ว่าแล้ว
<laughs> จัดใหม่บ่ถูกใจพ่อใหญ่
ตั้งไว้
ต้องห้อยเองมันจะได้ถูกใจเจ้าของตัว
เอา
อืม
มันถอดเครื่องลงสีบ่หอดเบาๆอันนั้นใช้ไปแน่อันนั้นน่ะ
ใหญ่จักรยานล้มล่ะ
แน่ทางไง
เอาคือว่าไปฟังเดียวแท้
บ่ฮอด
เนี่ย
เอาคือรถพุ่มพวงตัวล่ะคันเฮ็ดท่านี่
นี่คือเขาอยากซื้อของก็
ห้อยจั่งซี้คือตัวล่ะ พ่อใหญ่เจ้าอะ
เอากระเป๋าออกมาเลยพอว่าไม่น้อย
เอากระเป๋ามาคาดเอวบัดเนี่ย
เป็นจั่งซี้
มันสิเปลี่ยนเอาน้ำขวดน้ำใส่อันตะแกรงติบัดนี้ เบิ่งดีๆนี่ล่ะจักรยานน่ะ <laughs> ว่าขวมซะเด้อ เอากระเป๋าอ่ะ
ไปตุ้งเหล่ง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 
ตัวน้อยล้วน
ปีนี้เฒ่าคักได้ใส่ไม้ค้ำหรือติ
อ่า
ตัวน้อยล้วนไป
เอาต้องไม้ค้ำไปติขี่จักรยานน่ะ
ไม่ไปหาว่าอะไรมาแล้วก็สิเขาสิเขาสิด่าหัว
หมา ตัวมันหายที่ตายดิตัวย่านก้อนมันก็แล่นนี้ด้วยกัน
ได้ใส่ไม้ค้ำเว้ยปีนี้
ปีนานี่
ฮอดปีหน้านี่สิขี่ได้บ่นี่รถนี่
ที่ซุ่มอันนั้นเด้ไฟฟ้า
โอ้ย หาเงินซื้อไฟฟ้าไฟฟ้าแต่บัดนี้ อืม
เสือ
คือตัว
แต่ตอนนี้ขี่รถจักรยานหน่อย
เดี๋ยวนี้ขี่จักรยานห่างไปซะก่อน
ไหนก่อน
รอให้คลิปปังก่อนให้คลิปปังๆก่อน สิได้อยู่ดอกจักรยานไฟฟ้านั่น ไปแล้วพ่อใหญ่อะ